สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ
สวัสดีก็อยู่กับร้านอาจุดปวดนะคะ
เอาใหม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยโอ้ยจมูกเป็นไรช่วงนี้ อาชิว
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
โอเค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 
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft ร้านสุดป่วนไดอารี่
เย้ และตอนนี้นะครับก็เป็นตอน เอาคืนเจ๊
เจ้าคือฉันเหรอฝันไปเถอะ บอกเลยว่าไม่มีทาง
ตอนนี้ผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับก็ผมหวังว่าผมจะเอาคืนเจ๊ได้ในครั้งนี้นะครับนี่
ก็มาดิครับ
เดี๋ยว <laughs> ใจเย็น พร้อมนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปรับชมร้านอาหารสุดป่วนได้เลย
ร้านสุดป่วนได้เล ย
ข้อหนึ่ง วางยาถ่ายเจ๊ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเจ๊เล่นผมไปแสบมากวันนี้ผมจะมาเอาคืน <laughs> และสิ่งที่แก้แค้นเจ๊ได้มากที่สุดก็คืออาหาร <laughs> โอ้โห เอาหงอาหารเต็มบ้านเลยขนาดยังไม่ถึงบ้านนะเนี่ย และแผนของเราก็คือใส่ยาถ่าย <laughs> เอาละใส่ให้หมด นี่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 เหยาะให้หมดขวดเลย <laughs> งานนี้แหละ ได้ถ่ายเป็นเดือนแน่ๆไปดีกว่า
โอ้ยปวดท้องจังเลยไม่ได้อื้อมาหลายวันโอ้ยรู้สึกท้องผูกเฮ้ย อุ้ยอาหาร เราสั่งเดลิเวอรี่ไว้นี่นะโอ้ยโอ้ยอย่างนี้ต้องกินสักหน่อยล่ะ โอ้ย รู้สึกปวดท้องจังเลย โอ้หรือว่าในที่สุด การท้องผูกมาสิบวันจะได้รับการปลดปล่อย สุดยอดไปเลยโอ้ย เอื้อ
เบ่งไส้ออกมาด้วยเหรอ
เปิดระบายหน่อยละกันกลิ่นไม่พึงประสงค์
ขอสูดอากาศสักหน่อย เออเอออืม กินอะไรอ่ะ อย่าอย่าบอกนะ อ้าโอ้โหสูบไปเต็มปอดเลย <coughs> ข้อสอง แกล้งตายแอะ เอาละ เราจะตั้งกล้องไว้แล้วก็แกล้งตายอันดับแรก วาง ที่วางมือถือก่อนแล้วก็ตามด้วยวางมือถือลงไป กด record เอาละทีนี้ก็เทซอสไปเรียบร้อยแล้ว ฮึบ คิดว่าน่าจะเดียวแล้วแหละ เอาละ
นายเอิมอยู่ไหม เก่งทำไม่อยู่อีกแน่เลยงั้นฉันเข้าไปนะ เออ ไม่
ป่านนี้คงวิ่งไปร้องไห้ขี้โมกโปงอยู่ที่บ้านแล้ว แกอีกรอบดีกว่า
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียดายซอสดีนะเอาเฟรนช์ฟรายมาด้วย
เฮ้ย เจ๊
อะไร
ข้อสามทนไม่ไหวแล้วยิงธนูใส่ซะเลย เห็นแล้วหมั่นไส้แค่เห็นหัวก็หมั่นไส้แล้ว อี อี
โอ้ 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 เหรียญตก
เฮ้ย ข้อสี่ แกล้งเป็นผีให้ตกใจ
อืมมี มีข่าวอะไรบ้างนะเฮ้ย ใครปิดไฟอะ ก็ไม่มีนี่นะ เฮ้ยเล่นต่อเล่นต่อ เฮ้ยใครเปิดน้ำอ่ะ เฮ้ย ใครอ่ะ
แม่ แม่ แม่
ตายซะ เย้ย
ข้อห้า ยั่วโมโหต่อหน้าคุณหมอ
คุณหมอคะ คุณหมอชอบคนแบบไหนเหรอคะ
อืมผมชอบคนที่จิตใจดีแล้วก็เรียบร้อยครับ
อุ๊ย เหมือนดิฉันเลยนะคะ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนเจ๊ทั้งโมโหร้ายขี้เกียจแล้วก็ชอบรังแกเด็กแล้วคนชราครับคุณหมอ
ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย
ใช่
คุณหมอคะ ช่วงนี้สายตาเบลอๆค่ะ มองใครเป็นหน้าหมอหมดเลยอะค่ะ
สายตาสั้นครับ
เออ
หมอหมอครับตัดแว่นให้เจ๊ด้วยนะครับ
ไม่ใช่สักหน่อย อยากเกิดเป็นขนจมูกคุณหมอจังจะได้อยู่กับคุณหมอทุกลมหายใจ อะไร
คนบ้าอะไรอยากเกิดเป็นขนจมูก
อะไร ตื่นสายเป็นบางทีแต่รักเธอคนดีเป็นประจำนะคะ
เออ โอ้ยเจ๊เจ๊ก็ตื่นสายทุกวันแหละไม่ต้องมาอย่างงู้นอย่างนี้หรอกนอนอะไรนักหนาก็ไม่รู้ขยันนอนเหลือเกิน เจ๊ต้องหงุดหงิดแล้วก็โมโหเราต่อหน้าคุณหมอแน่เลย <laughs> แล้วคุณหมอก็จะเกลียดเจ๊
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไร
อึราดกางเกงแล้วเหรอ
อ๋อ อะไรเจ๊
โอ้โห เหม็นหมดเลยโอ้โหไปไปไปกลับบ้านไปเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วไปโอ้โหอึราดกางเกงหมดแล้วทุกคนดูสิในเอิ่มอึราดกางเกงค่ะโอ้โห
อ่ะอ่ะ อ่ะ
น่าอับอายมากเลยก็ว่ากินอะไรรีบไปเลยนะ
เออ เออ เออเออไปก็ได้เจ๊ไปก็ได้อุ้ยน่าอายที่สุดเลยอ่ะเจ๊ที่มันหาเรื่องแกล้งเราได้ตลอดเลยเฮ้ย
คุณหมอคะ คืนนี้บ้างไหมคะ
ข้อหก แมลง เจ๊จะต้องกลัวแมลงอย่างแน่นอน พี่ครับ
ครับ
ฝากจัดการบ้านหลังนี้ด้วยนะครับเอาไว้เต็มบ้านเลยนะครับพี่
จัดไปครับ เรียบร้อยครับ
พี่ไปก่อนนะ
เออ อะไรนะ เพาะเลี้ยงไว้กินดีไหมเนี่ย อืมน่าจะทำได้หลายเมนูเลยเอาไปฝากนายเอิ่มหน่อยดีกว่า นายเอิ่ม
อะไรเจ๊
ฉันทำอาหารมาฝาก
เออไม่เป็นไร เกรงใจอะเจ๊
อ่ะ
อุ้ยน่ากินจัง
ใช่ฉันทำมาจากเอ่อแมลงสาบที่อยู่ในห้องนอนน่ะนะ
ฮะ ขอไม่เป็นไรนะเจ๊เนาะ
กินแล้วแล้วจะไปไหน
ก็ โชคดีนะไม่กิน
ฉันอุตส่าห์ทำให้นะ
ไม่กินไม่กิน โอ้ยอะไรเดี๋ยวเราอุตส่าห์แกล้งโอ้ย ข้อเจ็ด เปิดเพลงไทยไล่เจ๊ซะเลย
อืม
เฮ้ย เห็นแล้วหงุดหงิดยังไงก็ไม่รู้บ้านตัวเองก็ไม่ใช่แถมมาเปิดไฟดูทีวีบ้านเราอีกโอ้ยประหยัดไฟตัวเองแล้วก็มาเดือดร้อนคนอื่น แบบนี้ต้องแกล้งซะหน่อยละ
ก็เอ๋ยก็ไก่ก็ไก่อยู่ในเล้า
<laughs> อ้าว
ก็ขวดของเราก็ควายเข้านา
อ่าน อ่านหนังสือแล้วเนี่ย
ก็คนขึงขัง คอละคังไปไหน
เดี๋ยวนะ โอ้โห
จอจาน
นี่มัน
ไม่ล้าง
นี่มันบทเรียนสมัยเด็กเลยเนี่ยนะยังจะมาเรียนอยู่แล้วเนี่ย
ชอชิง วิ่งไม่ดังชอช้างมาก็วิ่งหนีดิ
เฮ้ย
ซอโซ่ล่ามผี หืม นายได้ยินเสียงไหมอ่ะ
ปิดไฟทำไมเนี่ยไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยเจ๊
เฮ้ยฟังดีๆดิมันเป็นเพลงไทยอ่ะนายได้ยินเสียงไหมอ่ะ
เอ้าก็อยู่ประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้สิผมไม่ได้ยินเสียงอะไรนะเจ๊นะ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นเพลงไทยๆอ่ะนายเอิม
เอ่อนอนได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อ้าว
ไม่ใช่ มันเป็นเพลงไทยอ่ะเหมือนเพลงลำอ่ะ
ก็ไม่ได้ยินอะไรนะเจ๊
เฮ้ย หรือว่าหรือว่า
พึ่ง
ไม่ใช่
เอ้าอะไรล่ะ พาย
ไม่ใช่
อ่า ผู้ว่าราชการจังหวัดล้น
ไม่ใช่อีกอะ
ผู้ชายที่อยู่หน้าบ้านข้างบ้าน
โอ๊ยวันนี้จะรู้เรื่องไหมเนี่ยมัน หรือว่า มันคือ
อะไรนะเจ๊เอาใหม่ดิ ผ้าปูที่นอน
ผีไง โอ้ยเยอะเหลือเกิน
<laughs> ผีอะไรเจ๊มันไม่มีโอ้
เฮ้ยบ้านเรามีผีด้วยอ่ะ น่ากลัว
โอ้ยโฆษณา YouTube มาขึ้นอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ย
แกล้งฉันเหรอ
ข้อเก้า ปลอมตัวเป็นหมี <laughs> การปลอมตัวเป็นหมี น่าจะเป็นวิธีที่แก้แค้นเจ๊ได้
เฮ้ย หมี อาหารเย็นของข้า <laughs> ส่วนหนังข้าจะไปทำพรม ส่วนหัวข้าจะไปทำกระเป๋าเป้ส่วนกระดูกฉันจะไปทำซุปให้ชาวบ้านกินกันตายซะเถอะ
โอ้ยไม่แก้แค้นแล้วโอ้โอ้คือเนี่ยใครใครคนไหนมีวิธีการแก้แค้นเจ๊ก็บอกผมเลยนะผมต้องดีแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
<laughs> ฉันบอกแล้วไม่มีทางที่นายจะจัดการคนอย่างฉันได้อะนะโทษที
อี ผมรู้สึกเศร้าใจจริงๆเลยอ่ะทำไมอ่ะเวลาจะเอาคืนแล้วมันต้องเหมือนโดนแกล้งเองตลอดเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
อย่างนี้ต้องลองดูวิธีน้องๆคอมเมนต์มาบ้างไหม
แหม ไงคนดูครับ ถ้าเกิดว่าคนดูนะฮะมีวิธีการเอาคืนเจ๊นะครับบอกมาในคอมเมนต์เลยนะผมจะไปเอาคืนครับเรื่องนี้เจ๊ไม่รู้ครับแล้วเอาละ
ใกล้ไปใกล้ไป
ครับก็น้องๆอย่าลืมนะฮะอย่างที่เราสัญญากันไว้นะครับเจ๊ไม่มีทางรู้แน่นอนครับก็ใน อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นสงกรานต์แล้วนะฮะก็สำหรับร้านอาหารสุดป่วนไดอารี่ในตอนนี้นะครับก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน
ใช่แล้วค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ
กุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้ง ใช่แล้วเอิงเอย
เอ่ยเลย เอ่ย
เฮ้ยเจ๊เพลงไทยมา
เฮ้ย เอาแล้ว
เจ๊รอบนี้ผมไม่ได้เปิดนะ
แล้วใครเปิดอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อคนตัดต่อเปิด
เสื้อล้นสตูดิโอสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ล้นจอ
เสื้อล้นสตูดิโอ
อะไรเนี่ยเจ๊เปิด YouTube เหรอ เป็นแมวน้ำหรือไง เออ